สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ช่องเจ้าหกล้อซิ่งครับ ตอนนี้งานเราได้เริ่มขึ้นแล้วครับผม รำแล้วพี่น้อง โอ้ รถมาครับ เอ้ย ไอ้ยะ ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยครับ เพราะว่าทางเข้าเราก็ได้ทำการติดป้ายเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนู้นครับ ทีมงานป๋าทอมครับพระแม่ธรณี ก็ได้เริ่มบรรเลงแล้วครับ แหม งานได้เริ่มขึ้นแล้ว แผ่นดินนี้จะแดงเดือด <laughs> ไม่ได้เริ่มแค่เราครับ ตอนนี้ป๋าทอมก็เริ่มบรรเลงแล้ว ฝั่งโน้นครับ มุมสระฝั่งโน้นก็จะเป็น มงคลฟาร์มครับ และตรงนี้นี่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 เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นเสียพีครับ กำลังรำ กำลังเริ่มทำทางกันแล้วครับ เราทำทางไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเอาลูกรังมาปูพร้อมอย่างเท่เลยปะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราวิ่งกันอยู่กี่คันวันนี้ เรามี รถมาเพิ่มอีกหนึ่งคันครับของเสียบอย ขับโดยจานเวียง <laughs> จานเวียงก็ มาขับให้เสียบอยครับมาวิ่งด้วยอยู่นี่แหละ เอ้ย บักฮิง สู้เขา พลัง แปด อี ครับเอ้ย ทางขึ้นสบายๆครับแข็งแล้ว เมื่อเช้าลูกลังมาเทเที่ยวหนึ่งครับ เพราะว่ามัน มันเวลาฝนตกจะได้ไม่ลื่นอะไรยะ มีการยกนิ้วอีก พรุ่งนี้ก็จะมีรถมาเพิ่มอีกครับแม่ แล้วก็ โอ้ น่าจะ เอาโฮมแมคโครมาอีกคันหนึ่งครับพรุ่งนี้เช้าเราจะเอามักไฟมา โอ้ฝั่งนั้นก็เริ่มแล้วครับ ปืดปาดปืดปาดกันแล้วพี่น้อง หนทางเส้นนี้จะลุกเป็นไฟ <laughs> เพราะมันมีแต่ฝุ่น ลาดยางเราก็น่าจะคอยตลุมนะพี่น้องนะ มาครับ เอช โอ เจ็ด ดี ครับวันนี้ มันแก่แล้วนะพี่น้อง โอ้ โว้โว้เบาๆลูกเป๊ะ รถรอมาแล้วครับ จ้วดเลยคันนี้ แปด อี ครับ โอ้ ปลาสุนแค่เมื่อกี้อยู่ครับ เอาลูกรังมาปูเที่ยวหนึ่งครับแม่แจ๋วเลย ก็จะมีวิ่งอยู่กันสองทีมครับ นี่ปลาทมกับปลาสุนสองทีม ส่วน เสียพีก็กำลังทำทางครับ อ้าวเจอใครไม่รู้ครับอยู่นู่น <laughs> ปลาชาติก็มาครับ ฝั่งมงคลฟาร์มก็กำลังโซะล่องครับแล้วก็ดินขึ้นเขาน่าจะทำ slope ด้วย พวกเราเจาะไส้อย่างเดียวครับพี่น้อง งานได้เริ่มขึ้นแล้วครับ เมื่อวานก็ทำทางครับฝนตกด้วย ตกทุกวันนะพี่น้อง ช่วงเช้าไปหาบ่ายนี่ทำได้ก็ต้องรีบครับ วันนี้ได้เริ่มงานเต็มที่เลย แปะแปะแปะเลย หลุมนี้ก็จะเป็นหลุมที่เขาเจาะเซอร์เวย์ถ่ายระดับนะครับ หลุมนี้จะเป็นหลุมที่ได้ระดับเลย น้ำก็จะซึมๆนะพี่น้องโอ้ จัดไปครับจัดไป อ๋อโอ้ปลาซุนใส่จัดหนักเลยครับ งานนี้ดินเยอะแยะเลยพี่น้อง แต่สงสัยจะ พอกันหรือเปล่า <laughs> แม่ยังไม่พอครับเอาจัดไปครับ เดือเดือเลย อ๋อเต็มครับ ลื่นๆนิดนึงครับ ไม่ออกเกียร์สองเลยครับพี่น้อง ไม่ยดขึ้นเกียร์สองเลยครับ โอ้ แรงเหลือๆครับ เอ้าทำไมหิงนี่มาก่อนวะ แม่สายจวดตัวนี่ แม่จานเวียงไปไหนวะ เราวิ่งกันห้าคันครับพรุ่งนี้รถ ร่วมก็จะมาเพิ่มอีกนะครับ ตอนนี้รถร่วมน่าจะ เต็มสต็อก ปลาซุนเปิดบางๆครับ น่าจะเปิดพอได้ทางน้ำก่อน ไม่รู้จะทำไปยังไงครับต้องรอดูปลาใหญ่วางแผน เอาจานเวียงครับ โอ้เมื่อกี้ขึ้นไม่ไหวครับพี่น้อง <laughs> หนืดนิดนึง เอาดับอีกแล้ว ต้องเข็นตูดวะ <laughs> ไปได้อยู่ โอ้ ติดทางดำครับอย่างนี้แหละอันตรายครับจะขึ้นจะลงต้องดูรถซ้ายขวาก่อน โอ้ โอเคครับผมก็ รอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนครับโอ้เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนไอ้ทิศศึกใหม่ ว่าแรงเขาให้คนไปเทไม่ได้ให้คนกลับมาคืน อ่ะรอติดตามกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกัน ไปแล้วครับสวัสดีครับ